เราก็ต้องเอามือประคองตัวเขาไว้แล้วก็เราหาจมูกเขาจมูกก็จะอยู่ปลายปากมันเราเอาน้ำถ้าเจอจมูกเราแล้วก็เราเอาน้ำล้างจมูกถูเมือกลื่นๆออกให้หมดโอเค
ต้องเจอจมูกก่อน
ล้างจมูกเสร็จเดี๋ยวเราล้างหางต่อรูดหางรูดตรงๆเลย
รูดตรง
รูดตรงๆเสร็จเดี๋ยวเราค่อยวางลงในน้ำเราดูท้องมันเขาหายใจได้หรือยังท้องเขาก็เพิ่มหรือยังถ้าเขาหายใจยังไม่ได้ ล้างจมูกอีกทีนี่สำคัญที่สุดคือเราห้ามทำหล่นนะครับผ้าพื้นนะถ้าเกิดเราทำหล่นไปปุ๊บไอ้เขาไม่เจ็บมากหรอกคือเขาตกใจเขาไม่ตายวันนี้พรุ่งนี้เช้าเขาอาจจะตายได้
ๆโอเค
เราต้องประคองประคองตัวมันไว้ดีๆเนี่ยคือที่ติดอยู่กับในท้องมันคือสะดือมันนะลูกเราไม่ต้องดึงออก เราต้องให้มันติดไว้ไปก่อนโอเคพร้อมไหมครับได้นะโอเค ขอบคุณครับ ใส่นี่เลยนะครับ แกะเลยครับ แกะนี่ในข้างบนนี่เราแกะ
ข้างบนดิเออ
แกะ แค่นั้นแหละแกะเลยครับ
อืม
แกะไปเรื่อยๆ
หนักไหม ทำไงนะ
แกะไปเรื่อยๆครับ
อืมตื่นเต้น
เนี่ยเราเรามีเราเนี่ย ดูไปเลย
แกะฝั่งนี้ก็บ้างดิ เออ
อย่าเครียดอย่าเครียด
ไข่จระเข้มีสามชั้น เปลือกแข็งแล้วก็อะไรนะเยื่อมันใช่ไหมอุ๊ยแตกพอกดบีบมันแตกก็น่ะ
เบา
ไม่รู้อ่ะ
อ่าไม่เป็นไรค่อยๆแกะแล้วก็ฉีกออกมาเลย
ๆต้องครึ่งหนึ่งก่อนป่ะหรือว่าทั้งฟอง
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งฝั่งลูก
ครึ่งเดียว พี่เนี่ยมันมันจะออกแล้วมันกระพริบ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 แล้วอ่ะ
จริงเหรอ
อืมไหน
หนูฉีกได้เลยฉีกได้เลย
ฉีกเลยฉีกเลย
ฉีกเลยตรงที่แตก
เฮ้ยฉีกเลย
เออฉีกเลย
แล้วฝั่งที่ฉีกจะเป็นด้านไหนอะเราก็ไม่รู้อีกเนาะ
ไม่เป็นไรฉีกเลย
จิกยังไง
ใช้สองมือ
ฉีกดึงออก
เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนน้ำเมือกออกแล้วอะ
เออ เบาๆนะ
เฮ้ย
ฉีกได้ไหม
ทำไงดีพี่ช่วยทำไงดี
ฉีกเลยฉีกดึง
เฮ้ยยืดออกมาแล้ว
ฉีกให้พี่ก็ช่วยดิฉีกให้
เจออะไรก่อนอะ
ก็ฉีกไปเลยฉีกออกไป
เฮ้ย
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 เจอตัวยังเจอตัวยัง
เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย
ระวังหล่นนะอย่าให้หล่นนะเอาเอามือลองเอามือลองเอามือลอง
อย่าให้หล่นนะเอามือรองมือรอง
ฉีกฉีกแล้วก็เอามือลองฉีกฉีกออกมาแล้วก็เอามือลอง
อืม
ลองหล่นนะ
ไหนเจอจมูกเขายังเอ้ย
เทเลย เอ้
เอ้ยมีอะไรบ้างอ่ะ
ย
น่ากลัว
ไม่หรอกมันก็เป็นอย่างนี้แหละหนูเทมาดิครับ
ก็คือในนี่ไงในไข่ก็จะมีหลายอย่างไง
เออเทเทมือออกมาเทมือมาเทใส่มือ ได้ไหมออกไหม ค่อยๆนะ
อันนี้ช่วย
เออฉีกออกไปเออแล้วก็ฉีกไอตัวถุงน้ำคร่ำมันออกไปทีนึง
อุ้ย อุ้ยน้องพอดูสิในไข่มีอะไรบ้างน่ะ มันไม่เหมือนไข่ไก่นะ
เออ เออเอาฉีกถุงน้ำคร่ำมัน
เฮ้ย
ใส่
ฉีกสายๆฉีกออก
เฮ้ย
เออแล้วหาจมูกเอาเอาเร็วๆ
อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะรกมันใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับอันนั้น
ไหนเจอจมูกยัง
เก็บเลยลูกเก็บเลย
แกะเร็วๆแกะเร็วๆเดี๋ยวตายแล้ว
ยิ้มหน่อยสิ เครียดเชียว เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
นี่ ไงลืมตาแล้ว
ลืมตาแล้วเอออ่ะ
เฮ้ยลืมตาแล้วด้วย
แกะเอาให้หมดแล้วแกะเอาให้หมดแล้ว ดึงมันออกมา เออควักตัวมันออกมา
เฮ้ย
ระวังเลยให้หล่นนะเทใส่ฝั่งนี้เออสุดยอด
เฮ้ ย
อะไรที่นั่นเททิ้งไป
มันเหนียว มันเดียว
ไม่เป็นไรแหม
เนี่ยเรากำลังจะ
เดี๋ยวไปล้างมือได้ไม่เป็นไรค่ะ
เรามันร้องแวไหมเนี่ยรอ
มันจะร้องไหม ดึงยังไงให้
นั่นแหละนั่นแหละลูกดึงไปเลย
ดึงออกไปเลยดึงออกไปเลย เออ
เออ
อ่ะ
ค่อยๆหนูค่อยๆอ
เออื
ม
ไม่เอาอันนั้น
ไม่ไม่อะไรไม่ต้องไม่ต้องดึง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อันนั้นคืออะไรคะ
มันไม่
ไข่แดงมัน
เหลือง
ใครจะอ่ะปล่อยปล่อยต้องสอบเอาปล่อยเอาวางไว้ในมือวางไว้ในมือวางไว้ในมือ
เดี๋ยว อะไรมาเออช่วยนิดนึงครับ
อ่ะอ่ะอ่ะให้พี่เขาช่วยหน่อย
อยู่ด้านในเหรอ
เดี๋ยวออกไม่ได้
ออกไม่ได้เดี๋ยวมัน
หายใจไม่ได้
อืม
ๆไข่แดงใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะ
เอาไปทอดกินได้ไหม
ไข่แดงมี
เอ้ยนี่ไง
คือเดี๋ยว
เฮ้ย
เขาเขาออกมาใหม่ๆเนี่ยคือเขา ไม่กินอะไรครับเดี๋ยวเราต้องเอาไปกกไฟอีกสิบห้าวันครับ
อ๋อ
เขาจะย่อยไข่แดงมันเนี่ยจะเข้าไปในท้องของมันเรื่อยๆ
อ๋อมันจะกินไข่แดงเอาไปเองเออนี่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
จับไว้จับไว้ประคองไว้ลูก
เกิดแล้ว ซอเรียก
เออนี่อ้าปากด้วยโอ้โห
เกิดแล้ว
โอเคจับ
ชื่ออะไรดีตั้งชื่อเร็ว
ตั้งชื่อเลยซอ
จับไว้จับไว้จับไว้เออ
จับไว้อย่าอย่าให้ไข่แดงมันหล่นนะ
โอเค
อ่ะยิ้ม
จับไว้
โอ
หน่อยยิ้ม
นะครับ
้ยสุดยอด
ยิ้มหน่อยดิยิ้มหน่อยดิ
โอเคไหมเอออ่ะเอา ไปไปไอเด็กน้อยชื่ออะไรดีนะ ชื่อเอ้ยซอระวังร่วงไอเนี่ยระวังลกมันร่วงอ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาอ่ะให้พี่เขา
ไม่เอาจับเลย
โอเค อ่ะ โอเค
อ่ะอ่ะหนูแม่ขอถ่ายรูปหนึ่งรูปอ่ะ ยิ้มเร็ว นี่คือจระเข้ของเธอ
เจอที่
อ๋อหันมายิ้มสิลูก
หนูทำข้อมันเองบอกเลยเออ
โอ้ทำคลอดมากับมือยิ้มอีกทีดิอ่ะอีกทีนึง
โอ้ย
เป็นไงบ้างตัวมันอุ่นไหม
ไม่
ตัวมันอุ่นเหมือนตอนน้องซอเกิดไหม
ไม่
ไม่
ไม่อุ่นเหรอ
เอามันขยับแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันดูสิคะนี่ดูดูดูเอ้ย
เอ้ย แขนมาละแขนมาแขนมาละเอ้ยอ่ะพลิกพลิกพลิก แย่แย่แย่
เราเราต้องทำอะไรมันต่อ
ล้างตัวไหมไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ
โอเคอ่ะไปให้พี่เขา
โอเคเดี๋ยวขอไปกบไฟนะครับโอเคถ่ายรูปยังลูก